เราไปดูงานแรลลี่เรือใบที่หาดจอมเทียนพัทยาจัดมา สอง วัน เมื่อวานกับวันนี้ ซึ่งบรรยากาศก็คึกคักตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับ หาดจอมเทียนเมืองพัทยาบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้าจรดเย็นกับงานแรลลี่ Sailboat Festival Amazing Thailand Grand Year สองพันยี่สิบห้า งานจัด สิบเจ็ด กับ สิบแปด พฤษภาคม ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทย เมืองพัทยา และหอการค้าจังหวัดชลบุรีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา กิจกรรมเนี่ยสำหรับไฮไลท์วันแรกมีการแข่งขันแรลลี่เรือใบ ซึ่งเต็มไปด้วยสีสันและความคิดสร้างสรรค์ โดยพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับ มีนายไกรสร ฉัตรเลขวณิชประธานหอการค้าจังหวัดชลบุรีก็กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงาน นายวุฒิธรแสงอุไร สมาชิกสภาเมืองพัทยากล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน นายพงษ์สิทธิ์ ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็กล่าวแสดงความยินดีจากนั้นนายกฤษดาตันเทิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี พอมาวันที่สองของงานวันนี้ครับก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมไฮไลท์เป็นการแข่งขัน Rally Kitesurf แล้วก็ wing foil งานครั้งนี้นับเป็นการสร้างต้นแบบของกิจกรรมกีฬาทางทะเลที่มีความสนุกสร้างสรรค์และยั่งยืน พร้อมสร้างการมีส่วนร่วมจากทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ เพื่อขับเคลื่อนเมืองพัทยาและชายหาดไทย ให้เป็นศูนย์กลางของกีฬาและการท่องเที่ยวระดับนานาชาติอย่างแท้จริง
จัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน